Like a bird on a tree. I'm just sitting here.
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอต้อนรับสู่ปี 2026 นะครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้เราจะไปที่ ไร่กลิ่นเกสรกันนะครับ ติดกับทางเข้าเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกวังตะไคร้นะครับ วันนี้เราจะไปไร่กลิ่นเกสรครับ นี่เปิดได้แล้ว
เข้าไปยังอ่ะครัวจ่ายตังค์เขายังอ่ะ
จ่ายหมดแล้ว
เดี๋ยว
จ่ายอะไรนะ
เราจะไปไร่กลิ่นเกสรนะครับ ขอตั้ง GPS ไว้ก่อนนะครับ กำลังเดินทางไปเที่ยวนะครับ
ดาดีเดดาดีโน
继续前行3公里。
ที่ภูมิเย็นไหม
เย็นครับผม
มีหมาด้วยนะหมา เห็นหมาป่ะ ไม่น่ารักเลยหมาที่นี่
การเดินทางนะ มองเห็นภูเขาตามทางนะครับโอ้ไม่ใช่ครับ เห็นภูเขาด้วยนะครับ
เนี่ยเขาเลยเนี่ย กระจก เนี่ยผมดูเห็นไหม
น่าจะเป็นภูเขานะครับ
ปีนขึ้นไปแล้วเดี๋ยวกลับลงมาไม่ได้นะจำทาง
สวยมากเลย ภู พี่มานั่งข้างหน้านะดูภูเขา เดี๋ยวปีนขึ้นมา
บรรยากาศข้างทางครับมีต้นไม้มีบ้านด้วย
行驶200米后向右转。
นอนไม่เห็นลูกต้องนั่งอย่างนั้นแหละลูกมอง
เห็นภูเขาตาม ทางนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะครับ
ใครเป็นคนมาแบร้องเพลง ฉันนั้นอยากจะรู้ เธอเป็นใครใหญ่มาร้องเพลง คงจะสวยน่าดู โอ้โหโอเฮ โอ้โหโอเฮ เธอเป็นใครใหญ่ฉันไม่เห็น หรือเป็นแต่ลมลวง เพลงฝากรักลอยมาจากบนสวง คงลวงฉันให้วอดวาย
ตอนนี้ใกล้จะถึงไร่สตรอเบอรี่แล้วนะครับ ใกล้จะถึงไร่กลิ่นเกสรแล้วนะครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่
เนี่ยเหรอ
ออกป่า
ใช่
แต่ว่าไหนก็หลายบ้าน
ตอนนี้มีรถจอดเยอะเลยนะครับ
มันจะแล้วมันปลูกต้นไม้เดี๋ยวนี้
จอดตรงไหนต้องจอดข้างทางเรา
ต้องจอดข้างทางแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้คนก็เข้าชมต้นไม้ดอกไม้สวยเต็มเลย
สตรอเบอรี่ไหมเนี่ยคนเต็มเลย
นะเหมือนวัดธรรมกายเลยนะ
เออวัดธรรมกายแล้วก็มีไง
ปลูก เออแต่
ครับผม
แต่ไม่แต่อันนี้มันวิวต้นไม้และภูเขาไงวัดธรรมกายนี่วิวมันยังเป็นตึกนะฮะ
ต้นไม้ สีแบบเนี้ย
กำแพงใช่ไหมแต่อันนี้มัน
ปลูกเป็นเขาปลูกเป็นช่องๆไปเลยไม้อะไรก็ปลูก มันก็เลย
ได้จากไปที่
โอ้โหสตรอเบอรี่เราของเราด้วยนะน่ะ โอ้ยน้องพีของเราเนอะเนี่ย ของโปรด ของ โอ้โหของโปรด
มีค่าเช่ามีค่าเข้า
เราเดิน ของโปรด
แล้วนะครับไร่กลิ่นเกสรนะครับ มีคนมาเที่ยว กันเยอะนะครับ เอาไร่กลิ่นเกสรนะครับมีทั้งดอกไม้มีทั้งดอกสีแดงแล้วก็ดอกสีชมพูนะครับ ส่วนตรงนั้นเป็นภูตรงนั้นเป็นภูเขานะครับ ดอกไม้ด้วยเอามา ดอกไม้สวย มีทั้งผีเสื้อด้วยย่า มีผีเสื้อด้วย ดอกไม้ การถ่ายในซุ้มหัวใจนะครับ ให้ตรงนี้เป็นดอกสีแดงนะครับ อันนี้ไร่กลิ่นเกสรนะคะ นี่ภูเขาสวยนะ อยู่ตรงกลางดอกไม้นะครับ มีทั้งแมลงมาตอมดอกไม้นะครับ อันนี้คล้ายๆต้นดอกคล้ายเป็นเหมือนคล้ายๆต้นซากุระนะครับ นี่คือป้ายนะครับคำว่าไร่กลิ่นเกสรนะคะ มีทั้งคนมาเที่ยวด้วยนะครับ ตอนนี้แดดแรงมากเลยนะครับ ถ้าแดดแรงบรรยากาศแบบสวยนะ มันเหมือนนักท่องเที่ยวเลยนะ ถ้าแดดแรงกว่านี้เนี่ย นักท่องเที่ยวบรรยากาศของนักท่องเที่ยวจะสวยมากเลยนะครับ
This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack.
อันนี้สายถ่ายกับต้นซากุระได้นะครับ ไอ้ตรงนี้สวยนะ บรรยากาศที่แถวนี้สวยนะ อันเนี้ยขอถ่ายภาพหน่อยนะ แม่กับพีมกำลังเดินมานะครับ บรรยากาศแดดร้อนมากเลยนะ วันนี้มาแบบนักท่องเที่ยวนะครับ ช่วงแดดร้อน ถ้าแดดร้อนมากๆนะครับ นักท่องเที่ยวภาพของนักท่องเที่ยวมันสวยมากเลยนะครับ
ค่อยๆลงแม่
แม่เดี๋ยวพี่ช่วย
พี่ระวังพี่อ่ะ ไม่ต้องลากย่านะ เฮ้ยเอามา
ไอ้แย่ รอย่าด้วยไม่ต้องลาก เออกูอ่ะยืนรอเฉยๆไม่ต้องลาก
เดินแล้วเดินไหนลูกวะ
เดินเร็ว อ่ะ เดินช้าๆไปซื้อสตรอเบอรี่กัน ขึ้นรถ
โอเค เดี๋ยวไปที่ไหนต่อ น้ำตกวังตะไคร้เหรอ เดี๋ยวไปกินข้าวแถวน้ำตกดีกว่านะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ตรงดอกแดงๆนะครับ ที่ดอกสีแดงนะครับ ตรงนั้นจะเป็นต้นซากุระเช่นเดียวกันนะครับ ได้ถ่ายดอกไม้ ไปครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่น้ำตกนะครับ ตอนนี้ครับกำลังเข้าน้ำตกวังตะไคร้นะครับ
จ้า จ้า
ตอนนี้มาถึงทางเข้าแล้วนะครับ
ทำคลิปไว้ จริงๆที่เนี่ยภูมิที่นี่ก็มีที่พัก จองที่พักนี่ก็ดีเมื่อคืนเนี่ย เมื่อวานขับรถเที่ยวน้ำตก เนี่ยมีของกินด้วย มีบ้านพัก แล้วก็เดินภูมิก็เดินออกกำลังกายเดินข้างในเนี่ยเที่ยวได้เมื่อวาน ตื่นเช้ามาก็หาไม่มีมันไม่มีอาหารเช้าเราก็ซื้อกิน แล้วก็เดินเที่ยว
สองข้างทางนี้มีคนเล่นน้ำด้วยนะครับ โอ้
ไปจอดด้าน
ด้านนู้นก็มีนะที่จอด
ไม่มันจะเป็นใช่มันจะมีที่
มีที่ให้มุงด้วยนะครับ
ไม่เห็นตำตาเลยแม่งมาตำส้มตำไม่น้ำพริกน้ำเน่าอ่ะ แล้วแม่งก็สาดลงไปไม่ได้อย่างเดียวอันตรายมันไม่ใช่สระน้ำ
ตอนนี้ ถึงน้ำตกวังตะไคร้แล้วนะครับ แต่ต้องเอามือถือไว้ในรถก่อนนะครับ
ไว้ในรถ
ถ้าลงน้ำก็อาจจะหายไปเลยนะครับ
ตกเสีย
แต่เจอกันหลังเล่นน้ำเสร็จนะครับ
เพิ่มหันหน้ามาหน่อยจ้ะ
อ๋อ อ๋อน้ำเต็มไปหมดเลยโอ้
เพิ่ม หันหน้ามาหน่อยจ้า เย้ ปลาพยูน ปลาพยูนว่ายน้ำ
ตอนนี้เล่นน้ำตกเสร็จแล้วนะครับ กำลังไปเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ข้ามเขื่อนขุนด่านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพานั่งรถรางชมกันนะครับ พานั่งรถรางชมสังเขื่อนดีกว่านะครับ
ไปแล้วทุกคืนด้วย
และมีรถกอล์ฟให้เช่าด้วยนะครับ
แถวละ5 คน
ตอนนี้รถรางออกแล้วนะครับ กำลังถอยหลังนะครับ สวัสดีรปภ ไอออกแล้ว โอเคหน้านี้ จะเห็นภูเขาด้วยนะครับ นี่เห็นภูเขานะครับ นี้เป็นศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ
ตรงนี้เหรอ
ฝั่งเต็มแบบ
ส่วน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชลเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทย หนูเป็นมัคคุเทศก์ที่นี่นะคะ จะมาให้ความรู้
โอ้ข้างล่างเป็นสันเขื่อนนะครับ
ระบายน้ำชนนะคะ มองเห็นด้านขวามือก็จะเป็นจุดลงเล่นน้ำของเขื่อนเรา ตั้งแต่ใต้สะพานลงไป จะเป็นจุดลงล่องแก่งเรือยาง ระยะทางเกือบ10 กิโลเมตรเลยนะคะ ส่วนที่รถรางกำลังวิ่งผ่านอยู่นี้คืออาคารระบายน้ำล้นหรือสปิลเวย์ มีทั้งหมด 4 บานประตูระบายน้ำด้วยกันนะคะ ทางเขื่อนของเราก็ได้เปิดน้ำลงสู่ลำน้ำเดิม ซึ่งนั่นก็คือแม่น้ำนครนายก เพื่อไปผลักดันน้ำเค็มออกสู่ทะเล เพื่อช่วยเหลือเขื่อนบางปะกงตรงบางน้ำเปรี้ยวค่ะ ก่อนอื่นก็ฟังประวัติและความเป็นมาของเขื่อนขุนด่านปราการชลก่อนเลยนะคะ ก่อนจะมีเขื่อนแห่งนี้ เมื่อก่อนนี้จะมีฝายชื่อว่าฝายท่าด่านที่รองรับน้ำมาจากน้ำตกเหวนรก ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่สร้างขึ้นระหว่างช่องเขาทางด้านซ้ายมือค่ะ
ห้องเดียวก็ได้ราคาได้
พอถึงช่วงหน้าน้ำฝายเดิมไม่สามารถกักเก็บน้ำได้เป็นจำนวนมาก จึงทำให้น้ำล้นฝายออกมาท่วมจังหวัดนครนายก และพื้นที่ใกล้เคียงทุกปี พอถึงช่วงหน้าแล้งฝายเดิมก็กักเก็บน้ำได้น้อย จึงทำให้เกิดปัญหาภัยแล้งและปัญหาดินเปรี้ยวต่างๆ และทำให้เกษตรกรในจังหวัดนครนายก เกิดความเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทรงมีโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้สร้างเขื่อนแห่งนี้ขึ้นมา เขื่อนแห่งนี้ได้ทำการก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2542 ก่อสร้างโดยบริษัทกิจการร่วมค้า CCBK โดยมีกรมชลประทานเป็นผู้ดูแลในการก่อสร้างเขื่อนแห่งนี้ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างเขื่อนแห่งนี้ รวมทั้งสิ้น 11,183 ล้านบาทค่ะ เขื่อนแห่งนี้ก่อสร้างใช้ขี้เถ้าลิกไนต์ที่นำมาจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะ จังหวัดลำปาง นำขี้เถ้ามาผสมกับคอนกรีต และนำมาบดอัดให้เป็นชั้นๆ จัดเป็นรูปเขื่อนแห่งนี้เลยได้ชื่อว่าเขื่อนคอนกรีตบดอัด หรือ RCC แดมค่ะ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ทรงวางศิลาฤกษ์ในวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2544 และพระองค์ทรงยืนทอดพระเนตรดูการก่อสร้างเขื่อนแห่งนี้ด้วยพระองค์เองค่ะ เขื่อนแห่งนี้สร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พ.ศ. 2547 ใช้ระยะเวลาในการสร้าง 5 ปีด้วยกันนะคะ ความยาวตลอดแนวสันเขื่อน 2,594 เมตร หรือ 2 กิโลครึ่ง ความสูง 93 เมตรจากพื้นดิน ความกว้างของฐาน 89 เมตร และสโลปขึ้นมาจนถึงที่รถรางกำลังวิ่งอยู่นี้ ความกว้าง 8 เมตรด้วยกันนะคะ อีกโครงเหล็กเพื่อป้องกันดินสไลด์หรือดินถล่มลงมาค่ะ การสิ้นสุดระยะทางของเขื่อนราพิโทนี้ 2 กิโลครึ่งหรือ 2,594 เมตรค่ะ
มองย้อนกลับไปด้านล่างของเราจะดูสวยงามมากเลยนะคะ ภูเขาที่จะล้อมรอบเขื่อนของเราเลย มองไปทางด้านขวามือของเรา จะเห็นสีส้มๆที่ลอยอยู่เหนือน้ำ นั่นคือทุ่นลอย หลายท่านอาจคิดว่าทุ่นลอยนี้ไว้ใช้ทำอะไร ทางเขื่อนของเราใช้ทุ่นลอยนี้ไว้เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลา ทางเขื่อนของเราจะไม่อนุญาตให้ชาวบ้านเข้ามาหาปลากันในเขตทุ่นลอยนี้ค่ะ มองดูไปทางด้านซ้ายมือของเราจะเห็นบ้านหลังเล็กๆเต็มไปหมด นั่นไม่ใช่โฮมสเตย์หรือรีสอร์ทแต่อย่างใด แต่เป็นอาคารสำนักงานของกรมชลประทานจังหวัดนครนายก และรวมไปถึงบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วย ทางสีเหลืองด้านหน้าขวามือนี้ เราเรียกกันว่า stop lock ใช้เปิดปิดบานประตูระบายน้ำเพื่อปล่อยน้ำลงสู่คลองชลประทานด้านล่าง เพื่อให้เกษตรกรและชาวบ้านได้มีน้ำใช้กันตลอดทั้งปีค่ะ และภูเขาที่เราเห็นทั้งหมด นี่ก็คือ เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งของจังหวัดนครนายก เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีพื้นที่ติดต่ออยู่ด้วยกัน 4 จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดปราจีนบุรี นครนายก นครราชสีมา และสระบุรีค่ะ เขื่อนแห่งนี้รองรับน้ำได้ถึง 224 ล้านลูกบาศก์เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางบวก 110 เมตร จากระดับพื้นดิน 91 เมตรค่ะ ปัจจุบันน้ำในเขื่อนของเราอยู่ที่ 83% ค่ะ ทุกปีทางกรมประมงจะนำพันธุ์ปลามาปล่อยที่เขื่อน ปีหนึ่งนับแสนตัวเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปลาบึกมาทรงงานที่เขื่อนแห่งนี้ ตอนนี้ทางเขื่อนของเราได้ปรับปรุงให้เป็นสวนดอกไม้ นักท่องเที่ยวก็สามารถมาถ่ายรูปและชมวิวกันได้นะคะ ก็ขอแนะนำการท่อง ข้างในก็จะมีอยู่3น้ำตกด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำตกเขาช่องลม น้ำตกผานางนอน น้ำตกคลองคาม ชาวบ้านก็จะจัดเรือให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำกันด้วยนะคะ ค่าบริการท่านละ200 บาท ใช้ระยะเวลาไปกลับประมาณ2 ชั่วโมง เรือหางยาวของเรา ก็จะเปิดให้บริการ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นค่ะ และท่านใดที่สนใจรถรับไฟฟ้า อัตราค่าบริการ 4 ที่นั่ง 350 6 ที่นั่ง 500 ขับเองเป็นชั่วโมงค่ะ มองไปทางด้านหน้ารถรางของเรา บริเวณชั้น2ก็คือศาลเจ้าพ่อขุนด่าน หรือท่านขุนหาญพิทักษ์ไพวัน ทางเขื่อนของเราก็ได้อัญเชิญท่านมาประดิษฐานณจุดด้านบน ท่านใดสนใจจะกราบไหว้บูชาเรียนเชิญได้เลยนะคะบริเวณชั้น2และท่านใดสนใจจะถ่ายรูปซ้ายมือนี้ก็จะมีป้ายชื่อเขื่อนมาถ่ายรูปกันได้นะคะ และทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟสวัสดิการของเขื่อนขุนด่านปราการชล ข้างหลังร้านก็จะมีจุดชมวิวสวยๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ ไปถ่ายรูปและชมวิวกันค่ะ และท่านใดที่เข้าห้องน้ำทางเขื่อนของเราก็มีห้องน้ำให้บริการ บริเวณลานจอดรถชั้น2ไม่มีค่าบริการค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ใช้บริการรถรางของเขื่อนขุนด่านปราการชล ก่อนจะลงจากรถก็ขอให้ท่านตรวจสอบสัมภาระกันให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี้นั่งรถรางเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ขอต้องนั่งพักก่อนนะครับ นะครับ แม่ก็ไม่นั่งเรือนะครับ แม่กลัวเรือนะครับ เดี๋ยวจะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ